ในการจ้างงานนั้นส่วนใหญ่จะเจรจาเรื่องอัตราค่าจ้างให้เรียบร้อยตั้งแต่ต้น หากมีเงื่อนไขหรือข้อเสนออื่นใดในระหว่างทดลองงาน และได้ตกลงยอมรับไว้ทั้งสองฝ่าย ย่อมมีผลบังคับใช้ได้เช่นกัน คดีนี้เกิดขึ้นณบริษัทแห่งหนึ่ง นายจ้างรับผู้จัดการฝ่ายขายมาใหม่ และได้มีการตกลงกับลูกจ้างให้มีระยะเวลาทดลองงาน หนึ่งร้อยสิบเก้า วัน โดยกำหนดให้ได้รับผลตอบแทนทั้งหมด รวมค่าจ้างเป็นเงิน แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน และยังได้กำหนดเงื่อนไขต่อว่า ในช่วงทดลองงานจะจ่ายค่าจ้างเดือนแรก ร้อยละห้าสิบ เดือนที่สอง ร้อยละหกสิบ และเดือนที่สาม ร้อยละเจ็ดสิบ ของอัตราค่าจ้างที่ได้ตกลงกัน หากผ่านช่วงทดลองงานจะได้รับผลตอบแทนเต็มจำนวนพร้อมส่วนต่าง ผู้จัดการคนใหม่ลงชื่อรับทราบและเข้าใจข้อความที่ได้ตกลงกัน ต่อมาลูกจ้างได้ลาออกจากงานก่อนครบช่วงทดลองงาน และขอให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างค้างจ่ายพร้อมดอกเบี้ย คดีขึ้นสู่ศาล ในที่สุดศาลตัดสินว่าข้อตกลงที่นายจ้างและลูกจ้างได้ตกลงลดค่าจ้างในช่วงทดลองงานไว้นั้น ไม่ขัดต่อกฎหมาย สามารถใช้บังคับได้ นายจ้างจึงไม่ต้องจ่ายส่วนต่างของเงินดังกล่าว และดอกเบี้ยให้กับลูกจ้าง
คดีนี้ศาลท่านได้พิจารณาจากข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานแล้วเห็นว่าการที่นายจ้างและลูกจ้างมีข้อตกลงเกี่ยวกับอัตราและวิธีการจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างซึ่งอยู่ในระยะทดลองงานได้แก่อัตราร้อยละห้าสิบ อัตราร้อยละหกสิบ และอัตราร้อยละเจ็ดสิบ ของค่าจ้างที่ได้มีการตกลงกัน เมื่อมีการคำนวณค่าจ้างดังกล่าวตามอัตรานั้นแล้ว พบว่าทำให้ลูกจ้างได้รับค่าจ้างมากกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่มีการประกาศใช้ในณขณะนั้นทำให้ข้อตกลงดังกล่าวมีผลบังคับใช้ได้ กรณีที่ลูกจ้างลาออกก่อนครบระยะทดลองงาน และนายจ้างได้จ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างตามอัตราที่ได้มีการตกลงกันไว้แล้วนั้น นายจ้างไม่ต้องเสียดอกเบี้ยค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างและส่วนต่างของค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างอีก
ตกลงกันไว้อย่างไรควรยึดถืออย่างนั้น ถ้าการตกลงไม่ขัดต่อกฎหมาย หรือเป็นการเอาเปรียบกัน ย่อมมีผลใช้บังคับได้ ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดี ตอนต่อไปได้ทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน